สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันสาสุขอยุธยาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกิจกรรมตลอดทั้งเดือนมิถุนายนว่ามีอะไรดีๆเด็ดๆกันบ้างค่ะ
1 มิถุนายน 2564 นายแพทย์พีระอารีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมรับมอบเครื่องช่วยหายใจ 15 เครื่องมูลค่ากว่า 12 ล้านบาทจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าบริษัทกัฟ JPUT นำโดยนางนิชาภาช่วยสมบูรณ์ผู้จัดการกองทุนและคณะผู้บริหารจากนั้นได้รับมอบตู้แช่วัคซีนรวม 30 ตู้พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำโดยนางสมทรงปานเจริญวรกุล นายกอบจ.พระนครศรีอยุธยาและคณะผู้บริหารได้นำมามอบให้กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานรับมอบณห้องโถงศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 3 มิถุนายน 2564 นายแพทย์พีระอารีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยคุณกันวราอารีรัตน์ประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมทำบุญเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและทุนอุปถัมภ์แก่ผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ พระราชานุเคราะห์และผู้ด้อยโอกาสในสังคมจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์พระราชานุเคราะห์และผู้ด้อยโอกาสในสังคมจำนวน 40 รายและผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างดำเนินการถวายฎีกา ของเป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกจำนวน 3 รายรวมทั้งสิ้น 43 รายซึ่งได้ดำเนินการลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมาจำนวน 3 รายณ บริเวณโดมอเนกประสงค์วัดพนัญเชิงวรวิหารตำบลกระมังอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 7 มิถุนายน 2564 นายแพทย์พีระอารีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แก่ผู้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนในระบบหมอพร้อมหรือลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรืออาสาสมัครสาธารณสุข และได้รับนัดหมายกับโรงพยาบาล โดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะตรวจเยี่ยม ณ โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้น ตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ของโรงพยาบาลเสนา โรงพยาบาลบางปะอิน โรงพยาบาลวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 8 มิถุนายน 2564 นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจทีมบุคลากรการแพทย์ในการปฏิบัติหน้าที่ การตรวจค้นหาเชิงรุก Active Case Finding โดยรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน เป้าหมายผู้เข้ารับการตรวจเป็นพนักงานบริษัทในสวนอุตสาหกรรมบ้านแพนจำนวน 500 คน โดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะตรวจเยี่ยม ณ สวนอุตสาหกรรมบ้านแพน อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 11 มิถุนายน 2564 นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แผนการกระจายวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 17 มิถุนายน 2564 นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจทีมบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติหน้าที่ การตรวจค้นหาเชิงรุก Active Case Finding โดยรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน เป้าหมายผู้เข้ารับการตรวจ คือเจ้าหน้าที่บริษัทรับเหมาก่อสร้างและคนงานก่อสร้างห้างเซ็นทรัลจำนวน 850 คน โดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะตรวจเยี่ยม พร้อมแนะนำแนวทางในการบริหารจัดการพื้นที่ในการตรวจค้นหาเชิงรุก และกำชับแก่ผู้แทนบริษัทให้การดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดทั้งภายในและภายนอกแคมป์ ณ ไซต์ก่อสร้างห้างเซ็นทรัลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 23 มิถุนายน 2564 นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีแล้วแบ่งปัน ส่งมอบให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงในแต่ละพื้นที่ โดยมีคณะผู้บริหารหัวหน้ากลุ่มงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมกิจกรรม ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 17 มิถุนายน 2564 นายแพทย์ณรงค์ ถวิลวิสาร นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนายุทธศาสตร์ด้านสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี 2565 ถึง 2570 โดยมีหัวหน้ากลุ่มงานและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมทัศนีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 11 มิถุนายน 2564 นางวลีไกรพจน์รักษาการนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานประชุมหารือหัวหน้ากลุ่มงานในระบบต่างๆของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหัวหน้ากลุ่มงานทุกกลุ่มงานและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 18 มิถุนายน 2564 นายเทพศักดิ์ อังคณาวิสัน เภสัชกรเชี่ยวชาญด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานรับมอบเครื่องวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด 2 ชิ้น รถเข็นของแบบพับได้ 8 ตัว สำหรับใช้สนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่กิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 จากชมรมร้านขายยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 3 มิถุนายน 2564 นายนครินทร์ อาถรรพ์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก เพื่อตรวจค้นหาพนักงานขับรถโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียนจำนวน 300 คน โดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะตรวจเยี่ยม ณ ขนส่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 5 มิถุนายน 2564 นายนครินทร์ อาถรรพ์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกจำนวน 300 ราย โดยมีนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะตรวจเยี่ยม ณ วัดตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 24 มิถุนายน 2564 นายนครินทร์ อาถรรพ์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมตรวจเยี่ยมการตรวจค้นหาเชิงรุก Active Case Finding โดยมีกลุ่มเป้าหมายดังนี้ เจ้าหน้าที่บริษัท MMI Precision Forming Thailand 200 ราย เจ้าหน้าที่บริษัท Pioneer Manufacturing ประเทศไทย จำนวน 200 ราย และเจ้าหน้าที่บริษัท Oki Data Manufacturing ประเทศไทย จำนวน 200 ราย ณ นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 25 มิถุนายน 2564 คุณกันวราอารีรัตน์ ประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมแม่บ้านสาธารณสุข และเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขประจำปี 2564 ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting โดยมีนางรัจรินทร์ วงศ์รจิต นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมไทรงาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อไปเป็นข่าวจากโรงพยาบาลเสนาค่ะ 1 มิถุนายน 2564 โรงพยาบาลเสนา เข้าร่วมบันทึกข้อตกลงให้ความร่วมมือตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสถานีตำรวจภูธรเสนา สาธารณสุขอำเภอเสนา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนในหมู่บ้านปลายเหนือ และคุณวัฒนาเพชรพ่อค้า รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลเสนา พร้อมทีมงานเข้าร่วมงานในครั้งนี้ ณ ตำบลรางจระเข้ อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 4 มิถุนายน 2564 ดร.นายแพทย์วัชชัย จรุนวัฒนะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ นายวัชรินทร์ รื่นถวิล นายอำเภอเสนา ในโอกาสเยี่ยมชมจุดฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้บริการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 แก่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเสนา อสม และผู้ปฏิบัติงานด่านหน้า เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปี และผู้ป่วย 7 กลุ่มโรค ที่ได้รับการฉีดวัคซีนในรอบแรก วันที่ 7 มิถุนายน 2564 ณ โรงพยาบาลเสนา อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 7 มิถุนายน 2564 โรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ช่วยลดความรุนแรงของโรค ลดการเสียชีวิต ลดการป่วยที่นอนในโรงพยาบาล ชาวพระนครศรีอยุธยาร่วมกันฉีดวัคซีน สร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 ให้กับตนเองและส่วนรวม
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นภาพกิจกรรมประจำเดือนมิถุนายน 2564 นั่นเองนะคะ สำหรับอำเภอใดนะคะอยากส่งภาพมาให้เราประชาสัมพันธ์เช่นนี้สามารถส่งตรงหาเราได้ที่ช่องรับส่งข้อมูลที่เว็บไซต์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ และภาพเหล่านี้ก็จะถูกประชาสัมพันธ์ไปในหลายช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะเพจแรกค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะและเพจที่2ค่ะงานประชาสัมพันธ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะและช่องทางสุดท้ายค่ะ www.youtube.com นะคะและ search เลยนะคะที่ Channel สีสันสาธารณสุขอยุธยาค่ะก็จะได้รับชมรายการของเราในปัจจุบันและก็ย้อนหลังที่ผ่านมาค่ะและพบกันใหม่ในเดือนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ